เอ็นใจด้วย
เล่นสไลเดอร์เลย โอเครุชคอน่ะ มีส่วนตัว ต้องง้อใคร เล่นหน้าบ้านหลังบ้าน หอบหิ้วไปได้ทุกที่ ใส่หลังรถไปก็ได้ เอาไปเล่นไหนก็ได้ อืม โอ้ย ดูนะคะ ให้ป๊าป๊าแต่งตัวให้ลูก ก็จะได้แนวประมาณนี้ค่ะ ไม่ได้เข้าชุดเข้าดอกเข้าลายอะไร อีฟ ลุกขึ้นดีๆ ได้ไหม ให้ช่วยไหม ถ้าให้มาม่าช่วยบอกนะ ดูนะคะ เราเข้าไปนั่งหลบกันในร่ม อุปกรณ์เก้าอี้อยู่ในร่ม ร้อน เริ่มร้อนละ วันนี้ไม่มีลม โอเค พาวินหน้าดำหมดแล้วลูก เอด้าก็นอนอยู่ในบ้าน อุตส่าห์เอาอุปกรณ์มามาเลย ไม่มีใครใช้เลย ได้ใช้อยู่เมื่อเช้า นั่งกินนมในเต็นท์กัน อุ๊ย โท โทสแตนน่ะ โทเกสแตนน่ะ อ่ะพี่วิน โอเกเนีย โอเกเนีย พี่วิน โอเกเนีย วาย วูด เก่งจุงเบย เดี๋ยวมาเปลี่ยนมุมหน่อย ร้อน ขอเข้าร่มหน่อย ขอเข้าร่มหน่อย คุณแม่ร้อนค่ะ อุ๊ย โอเคเนี่ย เข้าไปเลย อืม ขอมามา โอ้ย อ่ะ ทำไมต้องใส่ทรงนั้นด้วยลูก อุ้ย ล่วงตกตกตก นั่งเก้าอี้หก จ๊ะเอ๋ ตาเอ๋ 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 โอ้โห ต้องใส่ทรงนี้นะหมวกอะ แล้วมันจะกันแดดได้ไหมเนี่ยฮะ อุตส่าห์ให้ไม่ให้หน้าไหม้
ไม่มีแล้ว
ไม่มีละ อะไรไม่มีอะ อะไรไม่มีลูก ว้าว Klättra upp. Klättra upp. อู้ วู้
ได้
โอเครุชคอน่ะ นักฟุตบอลเบอร์เก้าสิบสอง ทีมอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
Hey,
ธงอย่างเงี้ยคือทีมอะไรอะ ไปไหนอะ หืมน้องเอด้านอนตั้งแต่กี่โมงแล้วเนี่ยเก้าโมงครึ่งสิบโมงครึ่งตื่นมาชั่วโมงกว่า เดี๋ยวน้องเอด้าตื่นมากินนมอีกแล้ว สนุกไหมลูก อยู่นอกบ้านก็สนุกดีนะลูกก็แบบว่า เขาก็จินตนาการเล่นของเขาไม่เหมือนอยู่ในบ้าน เดินไปเดินมาเนี่ยมีแค่นี้เล่นได้ตั้งนาน แต่อยู่ในบ้านน่ะเล่นอะไรแป๊บๆก็เบื่อละ
About you.
อืมเนี่ยวนเวียนอยู่แค่เนี้ยเดิน
About you.
เดินไปเดินมาหยิบนู่นหยิบนี่เล่นได้นาน
About you.
ไปเที่ยวเหรอไปเที่ยวเหรอ อ่าโอเกียนี่ โอเกียรุชกอนัน
Nothing.
หน้าทิ่มเลยเหรอ กินข้าวอะไรอยู่ข้างนอกแล้วก็แบบ โอเคเลยอะ เป็นเวลาแห่งคุณภาพ
เมีย
ก็เหมือนแบบที่กว้างอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะไม่เหมือนอยู่ในบ้าน ได้ปลดปล่อยจินตนาการ เดี๋ยวว่าจะไปซื้อสีชอล์กมาทา พื้นถนนหน่อยให้ลูกมาแบบว่าเหยียบเหยียบกระโดดกระโดดเล่น
B.
วาดเป็นเลขอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้กระโดดกระโดด
I do out. Ah.
เดี๋ยวพอไม่มีแดดเดี๋ยวเราก็ย้ายไปนั่งเล่นหลังบ้านต่อ
Out.
แต่วันนี้ อากาศร้อนนะ ยี่สิบห้าประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบห้าองศา ต้องนั่งอยู่ในร่มอ่ะ จะอยู่กลางแดดแล้วมันร้อน เฮ้เฮ้ใครลูก เฮ้เฮ้ใครอะใคร
But
อ๋อ ป้าคนนั้นที่อยู่ข้างบ้านเรา เนี่ยพาวินก็สนุกจะตาย ออกมาตั้งแต่เช้า ออกมาตั้งแต่แปดโมง เนี่ยสิบเอ็ดโมงไม่เข้า บ้านเลย
yeah, yeah, yeah.
กินอะไรอยู่ข้างนอกเนี่ยแหละ ดี อากาศร้อนก็ดีไม่ต้องแต่งตัวเยอะ
About you.
ไม่เหมือนหน้าหนาว หน้าหนาวต้องแต่งตัวเยอะ
About you. About you.
เอามายาวมายาวมายาว
You.
อ่ะ
About you.
ลงมา ลงมาครับ
About you. About you.
พาวินโอกา
About you.
พาวินโอการุชกอนันคันดูโอการุชกอนะ
Yakaya, yakaya.
Ja, det kan jag. Bra.
Da.
Tåg. Det kommer tåget.
Det kommer ett tåg. Det låter högt.
จับในกัน
เหมือนกันเหรอลูก อ้าวลงมา ลงมา Visa Visa Kan du åka rutschkanan? Visa
ไม่ใช่มาม่า
Rutschkanan คิดดู
ดูโบนัน
บ้านเราก็เรียกสไลเดอร์ไหม
ดูโบนัน
อืม ที่นี่เรียก rutschkanan
ดู ดูโบนัน
Rutschkanan Rutsch Rutsch แปลว่าแบบเร่งด่วน Rutschkanan แบบประมาณว่าไหลลื่น Rutschkana ภาวิน åker rutschkana ถ้าไม่มีลูกก็ไม่รู้หรอกคำศัพท์พวกนี้คืออะไร เพิ่งมาเรียนรู้ตอนมีลูกนี่แหละ เพราะว่าเวลาต้องไปหาซื้ออะไรอย่างเงี้ย search หาในอินเทอร์เน็ตต้องหาคำให้ถูก ไม่งั้นหาไม่เจอ ได้เรียนรู้คำศัพท์ใหม่ๆ เพราะว่าพี่ภาวินนี่แหละ คำศัพท์อุปกรณ์ของ
บัว
เด็กเล็กเด็กน้อย
บัว
ทุกวันคือการเรียนรู้
บัวบัว
โอเค ภาวินสวัสดีครับก่อนมาม่าปิดวิดีโอแล้วร้อน
บัว
แสบตา สวัสดีครับทำไง สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บายบายครับ เฮโด